สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Optimi8tic A+ อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะสอนวิธีทำยาใจนะคะ และทำเป็นคลิปหนีบกระดาษนะคะ ก่อนอื่นมาดูวัสดุอุปกรณ์กันเลยค่ะ อย่างที่หนึ่งก็คือผงทำยาค่ะ เป็นตัว Sparkling นะคะ ให้มีความวิ้งวับนะคะ แล้วก็คลิปหนีบกระดาษ อย่างต่อไปคือยานะคะ เป็นแคปซูลยานะคะ แล้วก็ปืนกาวค่ะ วัสดุง่ายๆแค่นี้เลยค่ะ ก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็คือหาถาดนะคะ มารองเพื่อจะเทผงยาออกนะคะ แกะแคปซูลนะคะ ค่อยๆแกะนะคะ แคปซูลพวกนี้จะละลายน้ำได้ทางที่ดีควรจะไม่ให้โดนน้ำเลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆเทผงยาออกค่ะ เทเอาผงยาออกให้หมดเลยนะคะ ให้สะอาดนะคะ ค่อยๆแกะผงยานะคะ แกะผงยาแล้วก็เอาออกให้หมด ทำความสะอาดให้เรียบร้อย วิธีทำความสะอาดถ้ามันแน่นนะคะ เราก็ใช้คลิปหนีบกระดาษนะคะ เข้าไปช่วยเขาเขี่ยเขี่ยเขี่ยให้มันผงมันไม่แน่นเกินไปนะคะ พอเขี่ยออกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องมาใช้คัตเติ้ลบัดนะคะ ช่วยทำความสะอาดเขากันค่ะ หลังจากที่ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาผงไปเททิ้งค่ะ แล้วก็เก็บแคปซูลใสๆเอาไว้นะคะ ที่เราทำความสะอาดแล้วนะคะ ต่อจากนั้นก็หยิบสปาร์คลิ่งมานะคะ แล้วก็ใส่ลงไปใน ผงแคปซูลที่เราทำความสะอาดแล้วนะคะ ใส่ไปในด้านที่ยาวกว่านะคะ ใส่ไปให้เต็มเลยค่ะ ใส่เข้าไปให้เต็มฝั่งที่ยาวกว่านะคะ เพราะว่าพอปิดฝาไปเนี่ย อีกฝั่งหนึ่งน่ะ เขาจะมีพื้นที่ให้เราเขย่าได้อยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องกังวลค่ะ หลังจากที่เราใส่สปาร์คลิ่งเสร็จนะคะ ก็เอาฝามาปิดนะคะ แล้วก็ปิดเสร็จก็ลองเขย่าเขย่าดูนะคะ ว่ามันแน่นไปหรือมันหลวมไปไหมนะคะ ถ้าสมมุติว่าพอดีแล้วอะค่ะ ก็โอเค ก็จะได้แบบนี้เลย แต่ถ้ายังแน่นไปหรือหลวมไปเราสามารถเปิดเติมได้ในช่วงนี้นะคะ และต่อไปก็คือเอาคลิปหนีบกระดาษนะคะ มาทาบดูนะคะ ว่าเราจะวางทรงไหนดีนะคะหลังจากที่เราทาบดูแล้วว่าโอเค เราจะวางทรงนี้ แล้วก็หยิบปืนกาวมานะคะ ปืนกาวที่เราเตรียมไว้ค่ะ ก็เอามา แล้วก็มา ยิงใส่ตัวแคปซูลนะคะ เพื่อจะนำไปติดใส่คลิปหนีบกระดาษค่ะ มันก็จะเยิ้มๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ระวังร้อนกันด้วยนะคะ อันนี้ทำง่ายค่ะ เด็กๆก็ทำได้แค่ต้องระวังความร้อนจากปืนกาวแค่นั้นเลยค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็เอามาติดลงบนคลิปหนีบกระดาษที่เตรียมไว้ค่ะ เสร็จแล้วก็จัดทรงจัดให้มีความสวยงามนิดนึง แล้วก็ เดี๋ยวเอาปืนกาวนะคะ เรา ยิงซ้ำอีกทีด้านหลังค่ะ แล้วก็แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเลยค่ะ ยิงซ้ำอีกทีนะคะ ให้มัน มีความแน่นหนา แล้วก็มั่นใจว่าจะไม่หลุดนะคะ พอยิงลงไปก็ เป็นอันเรียบร้อยค่ะ รอมันแห้งนิดนึงนะคะ แล้วก็จับ ทรงอะไรให้มันแน่นๆนิดนึงค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายมากเลย เป็นยาใจนะคะ สามารถทำได้ง่ายๆ แล้วก็ทำเป็นของขวัญของเล็กๆน้อยๆ ให้เพื่อนหรือให้คนที่เรา หวังดีกับเขานะคะ ก็ลองทำกันดูค่ะ หวังว่าจะชอบคลิปนี้กันนะคะ รอติดตามคลิปต่อไปของ Optimi8tic A+ ด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ